สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาแชร์นะคะ มาแบ่งปันเนาะสิ่งที่ครูเอ๋คิดว่าเป็นทักษะสำคัญนะคะ เป็น skill เลยนะคะ ทักษะสำคัญนะคะที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงคู่รักก็ได้นะคะ ทุกรูปแบบของความสัมพันธ์เลยนะคะครูเอ๋คิดว่าทักษะสามอย่างที่ครูเอ๋จะเอามาพูดให้ฟังเนี่ยค่ะเป็นทักษะที่มันสำคัญมากๆเลย อย่างแรกเลยนะคะ ทักษะเรื่องของการสื่อสารเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะจริงๆเอาแค่พูดเรื่องของการสื่อสารอย่างเดียวเนี่ยรายละเอียดมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะครูเอ๋แตะนิดๆหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าการสื่อสารที่ดีอ่ะเราต้องฟังแล้วแล้วหลายครั้งเลยนะคะที่ครูเอ๋มีคนเข้ามาขอปรึกษาในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยค่ะบางครั้งเนี่ยเรื่องของการสื่อสารเนี่ยค่ะเป็นปัญหามากๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่มักจะได้ยินเสมอก็คือเหมือนไม่ฟังกันและกันนะคะบางครั้งเนี่ยคนนึงพูดยังไม่จบประโยคเลยอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความหวังดีอยากช่วยแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ก็คือพูดรีบพูดขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเราหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นทักษะการฟังสำคัญมากๆเลยนะคะเนาะอีกอันนึงนะคะที่ครูเอเห็นว่าสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ I statement นะคะอันนี้ครูเอเคยพูดไปแล้วนะคะเคยมีคลิปออกมาแล้วเรื่องของ I statement นะคะก็อาจจะไปลองหาดูได้นะคะครูเอแตะสั้นๆเกี่ยวกับ I statement ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่า I statement เนี่ยก็คือการพูดจากจากความรู้สึกของเรา ซึ่งจะต่างกับ you statement นะคะ you statement ก็คือ you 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 ใช่ไหมคะคุณทำผิดอีกแล้วคุณมาสายอีกแล้วคุณไม่ล้างจานอีกแล้วนะคะอันนี้คือ you statement ใช่ไหมคะในลักษณะของ you statement เนี่ยคนฟังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาถูกต่อว่าใช่ไหมคะถูกตำหนิอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องตั้งป้อมจริงคนเราทุกคนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าถูกต่อว่าถูกตำหนิอ่ะเราก็จะต้องตั้งป้อมพร้อมที่จะแบบต่อสู้นะพร้อมที่จะ defend ตัวเองป้องกันตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ you statement เนี่ยค่ะการสื่อสารเนี่ยมันจะด้อยประสิทธิภาพลงไปนะคะคุณเอกก็แนะนำว่าให้หันมาใช้ I statement I statement คือพูดจากมุมมองของเรานะคะพูดจากความรู้สึกของเราอย่างเช่นฉันเป็นห่วงนะว่าเธอมาสายในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าฉันรู้สึกกังวลฉันรู้สึกไม่สบายใจพวกนี้ค่ะเป็นความรู้สึกของเราเวลาเราพูดจากความรู้สึกของเราแล้วเนี่ยความที่มันเป็นความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยค่ะใครก็มาว่าเราไม่ได้เพราะเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเราเองอันนี้แตะไว้สั้นๆนะคะในเรื่องของกลุ่มของการสื่อสารนะคะจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดเรื่องของการสื่อสารมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าการสื่อสารที่ดีที่มีประสิทธิภาพเนี่ยควรมีอะไรบ้างอ่ะมาอันที่สองนะคะทักษะที่สองที่คุณเอกคิดว่าสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องของการจัดการกับอารมณ์จริงเรื่องของอารมณ์เนี่ยเป็นก็อีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะที่แบบว่าสามารถพูดได้กันเป็นวันๆเลยนะคะว่าวิธีการจัดการกับอารมณ์อ่ะมันมีอะไรยังไงบ้างหลังๆเนี่ยค่ะครูเอหันมาใช้แนวทางที่ใช้สติเข้ามาจับค่อนข้างเยอะนะคะแล้วครูเอก็เห็นว่าเออสติเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถฝึกได้การมีสติเนี่ยคืออะไรนะคะการมีสติก็คือการตระหนักรู้ในตัวเองรู้เท่าทันตัวเองนะคะนั่นคือนิยามสติของครูเอเลยนะคะก็คือรู้เท่าทันตัวเองนะคะแล้วก็ดึงตัวเองให้มาอยู่กับปัจจุบันให้เยอะนะคะเนาะสมมติว่าเรา รู้เท่าทันตัวเองก็คือเราจะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้อารมณ์กำลังมาแล้วสมมติโกรธเนี่ยค่ะเราไม่ได้บางคนเนี่ยปุ๊บปั๊บโกรธก็มีนะคะที่แบบว่าเอ้ยมันเร็วใช่ไหมคะขึ้นแบบศูนย์ถึงสิบเนี่ยในเวลาไม่กี่วินาทีอันเนี้ยมีนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ใช่คนทุกคนที่จะขึ้นปื๊ดศูนย์ถึงสิบเนี่ยในเวลาเพียงวินาทีเรามักจะค่อยๆไต่บางทีมันจะมาจากเรื่องของหงุดหงิดรำคาญใจก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยคับข้องใจ frustrate อย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็เริ่มเป็นโกรธพอโกรธแล้วก็จะเริ่มเป็นที่เราเรียกว่าแบบยิ่งกว่าโกรธเขาเรียกว่า rage นะคะก็คือเหมือนกับว่าโอ้โหแบบโวยวายออกสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์อันนี้ครูยกตัวอย่างอารมณ์โกรธมาให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันจะค่อยๆไต่นะคะจริงๆแล้วทุกอารมณ์เนี่ยค่ะมันมักจะไต่ตามลำดับของมันถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนี่ยรู้ที่จะสังเกตสังเกตยังไงก็สังเกตปฏิกิริยาในร่างกายก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตตัวเองให้ดีเราจะรู้ว่าเฮ้ยเวลาเรากังวลเนี่ยบางทีเราจะมีอาการอะไรในร่างกายร่วมด้วยอย่างเช่นครูเองเนี่ยเวลากังวลเนี่ยบางทีมันจะมีอาการในท้องอย่างเงี้ยค่ะบางคนเวลากังวลเนี่ยจะมีอาการที่หน้าอกบางคนจะมีอาการปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นนะคะถ้าเรารู้จักสังเกตตัวเองเนี่ยเราก็จะจับอารมณ์ตัวเองได้เร็วเราก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองแล้วเราก็สามารถเดินออกจากสถานการณ์ที่มันเร้าให้เราเกิดอารมณ์พวกนี้ได้เพราะฉะนั้นในการจัดการกับอารมณ์ก็เป็นทักษะสำคัญนะคะในการที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้เนาะแล้วอันสุดท้ายแล้วที่ครูเออยากจะเอามาแบ่งปันวันนี้นะคะก็คือเรื่องของ intimacy นะคะ intimacy เนี่ยถ้าภาษาไทยครูเอจะแปลว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะลึกซึ้งยังไงเนี่ยเวลาเราพูดถึง intimacy เนี่ย intimacy มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะจริงๆอันนี้ครูเอก็เคยพูดไว้แล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะย้ำอีกทีนะคะก็คือ intimacy เนี่ยเราอาจจะมี intimacy ในเรื่องของในเชิงความคิดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะในเชิงแบบเรารู้สึกแบบเราสนิทสนมกับใครสักคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยจากการที่เราได้แบ่งปันความคิดอย่างเงี้ยค่ะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอันนี้ก็ทำให้เกิด intimacy ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งสนิทสนมกันได้นะคะหรือจากการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอย่างเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะไปเข้าค่ายด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกันเนี่ยค่ะมันจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราใกล้ชิดสนิทสนมกันได้นะคะโดยที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบพูดกันสักเท่าไหร่เลยก็มีหรืออีกรูปแบบหนึ่งของ intimacy นะคะก็คือเรื่องของ emotion นะคะการที่เราแบบแบ่งปันพูดคุยเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เนี่ยแชร์ความรู้สึกแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกของกันและกันได้เนี่ยอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกันได้มากขึ้นด้วยนะคะแล้วเผื่อในเชิงของคู่รักแล้วเนี่ยเราก็จะมี sexual intimacy ด้วยนะคะก็คือเรื่องของเพศสัมพันธ์นั่นเองวันนี้นะคะครูเอ๋ก็นำมานะคะสามอย่างก่อนนะคะที่ครูเอ๋รู้สึกว่ามันเป็น skill นะคะเป็นทักษะสำคัญมากๆเลยนะคะที่เราสามารถสร้างได้นะคะแล้วก็จะช่วยพัฒนาให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยยืนยงไปนานๆวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้เจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ